สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า นะคะ สี่สิบห้า แล้วนะ วันนี้มาในราคาเดียวเลยนะคะ วันนี้มาในราคาเดียวกันเลยนะคะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งทุกองค์นะคะ ห้าร้อยบาทพร้อมส่งทุกองค์และรวมส่งด้วยนะคะ งดต่อรองทุกกรณีแล้วนะคะ วันนี้ได้มาน้อยได้มาแค่นี้นะคะ มานะคะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจ แอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ แอท สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู มีตัวแอดนำหน้าด้วยนะคะ สามศูนย์สี่ บี ไอ บี อี ดับเบิลยู นะคะ หรือสายด่วนเข้ามาได้ค่ะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม ตามนี้เลยนะคะ ศูนย์แปดสาม สี่สามเจ็ดสี่เจ็ดห้าสาม หรือสะดวกสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยนะคะ นะ สะดวกสแกน คิว อาร์ Code แบบนี้ได้เลยนะคะ มา วันนี้ สวยๆ นะคะ เก่าๆ เก่าๆ ส่วนมากจะเก่าๆ นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองทุกกรณีเลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สี่สิบห้า นะ เริ่มจากเนี่ยค่ะ พระเนื้อผง เขาบอกว่าอันนี้เป็นพระสาริกาหลวงพ่ออะไรไม่ทราบนะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ อ่ะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ดูเนื้อค่ะ เนื้อเก่ามากจริงๆ เห็นไหมคะ เนื้อเก่าๆเลยนะ เก่าๆสวยๆเลยนะคะ อ่า นี่ค่ะ สาลิกานะคะ เป็นนกสาลิกานะคะ นี่นะคะ สาลิกาคู่นะคะ ด้านหลังจะเป็นเนื้อแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็นพระเนื้อผงค่ะ พระเนื้อผงนะคะ หลวงพ่ออะไรไม่ทราบเหมือนกันนะคะ พี่ๆ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นด้านข้างนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะ วันนี้มีราคาเดียวเลยนะคะ ต่อมาหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินน้องไปได้แบบเลี่ยมมาด้วยนะ เก่าๆเลยค่ะ หลวงพ่อเงินได้มาสององค์นะคะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะ เนื้ออะไรไม่ทราบนะคะพี่ เนื้ออะไรไม่ทราบ นะคะ อ่ะ เริ่มจากองค์เลี่ยมนะคะ เริ่มจากองค์เลี่ยม นี่ค่ะ ดูความเก่าเลยนะ อันเนี้ยเขาไปโดนอะไรมาก็ไม่รู้นะคะ กรอบอะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมพลาสติกเก่าๆเลยนะคะ มีคราบมีอะไรก็ไม่รู้นะ นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังองค์พระจะเป็นแบบนี้ค่ะนะ หลวงพ่อเงินค่ะ หลวงพ่อเงิน ด้านหลังเป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ กรอบพลาสติกจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ คือเขอะแบบนี้นะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ไม่เห็นก้นนะคะพี่ ไม่เห็นก้นนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาหลวงพ่อเงินอีกองค์หนึ่ง เป็นเนื้ออะไรไม่ทราบนะคะ น้องไม่ได้ไปดูไม่ได้ไปเช็คเลยนะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย นะ เนี่ยแบบนี้เลยนะ สวยๆค่ะ พอดีว่าเหมาได้ติดมานะคะ ได้ติดมา นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ ต่อมาก้นเป็นแบบนี้ค่ะ ก้น นะคะ ก้นแบบนี้นะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบมีองค์เดียวนะคะ หลวงพ่อทบมีองค์เดียว นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย นะคะ เก่าๆค่ะ เก่าๆ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะ ก้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ ก้นแบบนี้เลย นะคะ หลวงพ่อทบ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ขนาดนี้นะคะ ขนาดเอาไปเลี่ยมของคอได้ค่ะ เลี่ยมของคอได้นะ เนี่ยค่ะ นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมาเป็นเขี้ยวค่ะ เขี้ยว เขี้ยวนะคะ เป็นเลี่ยมเก่าๆ มาพร้อมเลี่ยมเก่าๆแบบนี้เลย นะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เขี้ยวก็เก่านะคะ เขี้ยวก็เก่า เลี่ยมก็เก่านะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะ องค์นี้นะ ต่อมาพระซุ้มกอค่ะ ซุ้มกอได้มาองค์เดียวเป็นเขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบ นี่นะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ มาดูเนื้อกันดีกว่านี่ โอ้โห คาบ เห็นไหม คาบเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นคาบแบบนี้เลย เขาเรียกพิมพ์อะไรไม่ทราบนะคะพี่ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์นะคะ นี่ค่ะ ซุ้มกอห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา หลวงปู่สุข เหรียญหลวงปู่สุขค่ะ เป็นแบบนี้นะ เหรียญหลวงปู่สุข เส้นรัศมีสวยชัดเจนมากเลยนะคะ มาดูกันดีกว่านี่ โอ้โห นะ เก่าๆนะคะ เก่าๆเลย ไม่มียันด้านหลังค่ะ ไม่มียันด้านหลัง คือบางๆสวยๆเลยนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา อันนี้ อันนี้อะไรไม่ทราบ หลวงพ่อ เอ่อ เดี๋ยวนะ เจ้าของเดิมเขา เขาเรียกว่าวัดพับ ใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดน้องขออภัยด้วยนะ เขาบอกมาแบบนี้เนาะ วัดพับอะไรนี่แหละ อ่ะ เป็นการลงรักปิดทองนะคะ พี่ๆ ดูรักรักนี่คือแบบเก่าๆร่อนๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมคะ นะ เก่าๆ เนื้อ เนื้อองค์พระนี่คือหนึกๆเลยนะคะ นี่ หนึกๆใสๆเลยนะคะ สวยๆเลย นี่ค่ะ นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา จอบหลวงพ่อเงินค่ะ จอบหลวงพ่อเงิน มีมาองค์เดียว องค์นี้นะ จอบหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ พิมพ์อะไรปีอะไรไม่ทราบนะคะพี่ แต่ว่าเก่าๆสึกๆแบบนี้เลย มาในสภาพที่ว่าสึกนะ เขา เขา เขาคล้องใช้นะคะ องค์นี้ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลยค่ะ นี่ เก่าๆนะ แบบนี้เลยค่ะ อันนี้หูนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาพระคงค่ะ พระคง นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ แบบนี้นะคะ พระคงค่ะ พระคง พิมพ์สีสวยเลยนะคะ องค์นี้ เนื้อหาชัดเจนเลยนะ ความเก่านะคะ นี่ค่ะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ตระกูล ตระกูลพระลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูน นี่ค่ะ หลวงพ่อคง พระคงนะคะ เป็นแบบนี้นะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาอันนี้พระอะไรไม่ทราบที่ แต่ว่าเหมือน เหมือนฤาษีเนาะ เนี่ยค่ะ เขาเจ้าของเดิมไม่ได้บอกไว้นะว่าพระอะไร แต่ว่าเป็นเนื้อโลหะค่ะ หนักๆหน่อยๆนะ เนื้อโลหะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ เก่าๆเลยค่ะ เก่าๆ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้ค่ะ มีคราบเขียวติดด้วยนะ เก่าๆนะคะ ใต้ฐานจะเป็นแบบนี้ค่ะนะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ งดต่อรองทุกกรณีเลยเนาะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมา เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ สมเด็จพระปิลันเหรอ ใช่ไหม สมเด็จพระปิลัน เจ้าของเขาว่ามาอย่างนี้นะ นี่ค่ะ พระปิลันนะคะ เขาบอกว่าหายาก พระแบบนี้นี่คือหายาก นะ จริงหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แต่น้องก็เคยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกัน นี่นะคะ เป็นแบบนี้ เนื้อหนึกๆเลย ใสๆ อุ้ยมวลสารดีมากเลยค่ะพี่ ดูดู ดูนะ นี่เห็นไหม หืม ไปศึกษาได้เลยนะคะ องค์นี้ มวลสารคือเห็นชัดเจนเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ นะ สวยๆเก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ต่อมา อันนี้ พระอะไรไม่ทราบนะคะ เป็นแบบสามเหลี่ยม เป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ความเก่า เนื้ออะไรน้องดูไม่เป็นนะคะพี่เนี่ย เป็นแบบนี้เลยนะ สวยๆเลยค่ะ เก่าๆเลยนะคะ อันนี้ขอบข้างค่ะ อ่า นี่นะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ต่อมาอันนี้ก็เหมือนกัน พระอะไรไม่ทราบนะคะ ด้านหลังจะจะว้าวๆแบบนี้นะ นะคะ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะ ความเก่าไม่ใช่รักนะคะ พี่ไม่ใช่การลงรัก แต่ว่ามันมันคราบเก่าอะคราบเก่าๆดำๆอะเป็นลาหรือเปล่าหรือว่ายังไงก็ไม่ทราบนะคะพี่นี่ค่ะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ใต้ฐานค่ะ ใต้ฐานนะคะ นี่ค่ะ เก่าๆเลยนะคะห้าร้อยบาทรวมส่งค่ะห้าร้อยบาทรวมส่งนะ มาหมดแล้ววันนี้นะคะ ราคาห้าร้อยบาท วันนี้มีราคาเดียวเลย พี่ๆน้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะ ทั้งลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่นะคะ ที่อุดหนุนกันมาตลอดเนาะขอบคุณมากจริงๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้า อี พี นี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ